จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณสูตรเก่านะคะท่านผู้ชมวิ่งล่างนะคะ2ตัวมา1ตัวนะคะ ก็เดินผ่านมาแล้วในงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็เป็นงวดวันที่ 1 มีนาคมพ.ศ. 2564 นะคะทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำสูตรคำนวณวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวนะคะก็เดินผ่านมาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้นะคะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชม สูตรนะคะเอาหลักหมื่น2ครั้งนะคะบวกหลัก10ล่างนะคะบวก2คงที่นะคะท่านผู้ชม ในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข1และเลข3นะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ39นะคะคืองวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์นะคะท่านผู้ชมจ้ะที่ทางเราได้ลงให้ท่านผู้ชมในงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์นะคะออก ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ39เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะเลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างจากรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก39สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดประจำวันที่1มีนาคมนะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นของเรานะคะวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวนะคะในงวดวันที่1มีนาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้าง หลักหมื่น2ครั้งนะคะ2คูณ2ได้4 4บวก3นะคะได้7ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก2คงที่นะคะได้9สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวในงวดประจำวันที่1มีนาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข7และเลข9นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างของเรานะคะในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข7และเลข9นะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ